Can't take it no more that I love you. I can't.
มีคนดูประมาณแปดล้านวิวอะไรประมาณนี้ก็โอ้เยอะมาก
โอ้
แล้วก็แบบดีใจอ่ะ <laughs> พอตกบันไดได้ยินเสียงกรึ๊กเลยนะเฮ้ยแบบ แบบคือแบบสิ่งแรกที่นึกอะไรรู้ป่ะ ฉันจะเต้นได้ไหมเนี่ย <laughs> ไม่ได้นึกถึงอย่างไรเลยจะเต้นได้ไหม
I don't know. I can't take it no more that I love you. I can't take away you from my inside. I can't take it no more that I miss you. I can't take away you from my inside.
สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการสูงวัยไร้กรอบ รายการที่จะสร้างแรงบันดาลใจและส่งต่อข้อคิดดีๆจากเหล่าคนดังสู่ผู้สูงอายุค่ะ แขกรับเชิญของเราวันนี้พิเศษมากเลยนะคะ เพราะเธอเป็นนักเต้น cover ในวัย หกสิบ ปี ซึ่งยอดวิวของเธอนะคะ ใน TikTok เนี่ยหลายล้านวิวกันเลยทีเดียวค่ะ เธอคือแบบอย่างเลยนะคะว่าอายุเป็นเพียงแค่ตัวเลขค่ะ เดี๋ยวเราไปเจอกับเธอกันเลย
I don't know. I can't take it no more that I love you. I can't take away you from my inside. I can't take it no more that I miss you. I can't take away you from my inside.
สวัสดีค่ะพี่จู
สวัสดีค่ะ
งช่วงนี้เป็นยังไงบ้างคะ มีกิจกรรมอะไรเพิ่มเติมไหมคะ
<laughs> กิจกรรมของพี่แบบมีตลอดเวลาเลยคือเป็นคนชอบกิจกรรม
เล่าให้ฟังหน่อยได้ไหมคะว่าพี่จูงเนี่ยเริ่มถ่ายเต้น cover เนาะลง TikTok ได้ยังไงคะ
โอ้โหเรื่องแบบเกือบจะนาน <laughs> เกือบจะนานเข้าอายุพี่ <laughs> เออก็ตอนนั้นที่แบบตอนเริ่มเต้น จริงๆอ่ะเต้นมานานแล้วแหละก็แบบเต้นตั้งแต่อู้ประมาณอายุสักสี่สิบประมาณเนี้ยเริ่มเต้นแล้วเต้นจริงจังก็ประมาณสี่สิบนิดๆอะไรประมาณเนี้ยแล้วก็ ช่วงนั้นไปเจอโควิด นะเพราะว่าแหมโควิดช่วยชีวิตหลายคนนะเนี่ยจริงๆก็คือตอนช่วงนั้นเจอโควิดปรากฏว่าสตูก็ปิดที่หลายๆที่ก็ปิดที่
อืม
dance อะไรก็ปิดฟิตเนสอะไรก็ปิดก็แบบไม่รู้จะทำยังไงก็แบบอุ๊ยอยากเต้นครูก็อยากสอนเราก็แบบเออนักเรียนทำไงดีอ่ะก็ขอให้ครูว่าอุ้ยช่วยสอนหน่อยออนไลน์ก็ได้อะไรเงี้ยครูเขาเออจริงเขาก็แบบเนี่ยเราก็สอนออนไลน์กัน ช่วงนั้นเปิดคอร์สออนไลน์กันแบบเยอะมากเลยนะ <laughs> แล้วก็พวกพี่ก็ไปเต้นตามนั้นแหละก็แบบไปเต้นพอเต้นเสร็จเราก็ต้องส่งส่งการบ้านพอส่งการบ้านเราก็ส่งทางออนไลน์เหมือนกันใช่ไหมส่งทางอ่าตอนนั้นก็มีอะไรอ่ะมี Facebook บ้างมี ไอ จี บ้าง YouTube บ้างแล้วตอนนั้นใน TikTok เข้ามาใหม่ๆแล้วก็ส่งส่งการบ้านผ่านทาง TikTok แล้วก็โพสต์ลงแล้วก็อ่ะครูเต้นแล้วนะหนูได้เท่านี้อะไรเงี้ยเพราะว่าเต้นเสร็จครูก็ต้องเช็คการบ้านใช่ไหมว่าเฮ้ยทุกคนเต้นได้ไหมอะไรเงี้ยเสร็จแล้วอ่ะก็ส่งเอ๊ะปรากฏว่าพอตอนนั้นที่พี่โพสต์ลง
ค่ะ
TikTok คนก็แบบมากดกดไลค์กัน เราค่อยๆมีคนมากดไลค์แล้วมันก็มีคลิปหนึ่งที่ที่ส่งแบบเอาก็เริ่มเต้นใน TikTok ก็แบบ มีคนมากดไลค์เอ๊ะแบบก็จะเยอะขึ้นเยอะขึ้นวันนั้นกลับไปมาเอ๊ะทำไมมันมีคนกดเยอะจังเลยอะไรเงี้ยก็งง
ก็คือผลตอบรับดีมากเลยใช่ไหมคะแค่จากการที่ว่าเราโพสต์ส่งงานครูเฉยๆแต่กลายเป็นว่ามัน่มีคนเข้ามาชอบมีคนเข้ามาถูกใจเยอะมากเล่ย
ใช ใช ใช่โดยเฉพาะเด็กๆ <laughs> ส่วนใหญ่เด็กๆเข้ามาเห็นก็แบบอุ้ย นี่อะไรกันแบบอุ้ยตายแล้วแบบแม่ของหนูอะไรเงี้ยแล้วบางคนก็บอกอุ้ยนี่แหละฉันในอนาคตอะไรเงี้ย
อืมก็เป็นไอดอลของใครหลายๆคนจริงๆค่ะพี่จุงมี รู้สึกยังไงบ้างคะกับการที่มีผู้ติดตามมากขึ้น
อุ้ยดีใจนะดีใจ โดยเฉพาะแบบมีเด็กๆอ่ะส่วนใหญ่ก็คือแบบเราก็นึกไม่ถึงว่าเออแบบสิ่งที่เราทำมันก็แบบไปไปทัชสำหรับเด็กๆด้วยอะไรเงี้ยเราก็งงๆว่าเฮ้ยแบบทำได้ด้วยเหรอแล้วก็แต่ก็ดีใจนะดีใจมากๆเลยแหละเพราะว่าเราอยู่อยู่คนละเจนนะ
อืม
แล้วทีนี้เวลาเราเราคุยกับเด็กๆคุยกับน้องๆรู้เรื่องแล้วก็เออแบบมาคุยในสิ่งเดียวกัน รู้สึกทั้งทั้งปลื้มเพราะว่าหลายคนก็จะเห็นเราเป็นไอดอล
อืม
แล้วว่าฉันอายุเท่านี้ฉันจะต้อง happy แบบนี้
คลิปไหนคะที่ทำให้พี่จุง mass เลยค่ะ
โอ้ตอนนั้นมีคลิปลิซ่านะเต้นเต้นเพลง Shut Down แล้วก็ถัดมาก็เป็นเพลงมองนานๆ <laughs> เออเพลงไทยนะแบบไทยไม่ใช่ไม่ใช่อะไรอะไม่ใช่หลังๆแล้วนะเดี๋ยวนี้แบบ
อืม อ่า ค่ะ
K-pop ก็แบบเราเริ่มสู้ K-pop ได้แล้ว T-pop เนาะ
อืม
ก็เพลงนั้นก็แบบ mass มากก็มีคนดูประมาณแปดล้านวิวอะไรประมาณเนี้ยก็โอ้เยอะมากแล้วก็แบบดีใจอะ
โอ้ แล้วระหว่างที่พี่จุงทำ TikTok ไปอย่างเงี้ยมีดราม่าหรือว่ามีความรู้สึกว่าเราท้อบ้างไหมคะ
ไม่ค่อยมีนะ <laughs> คือส่วนใหญ่คนที่แบบเข้ามาคอมเมนต์หรือว่าอยู่ในอยู่ใน TikTok ส่วนใหญ่จะมาแบบประมาณว่า ตื่นเต้นกับสิ่งที่เห็น <laughs> อะไรอย่างเงี้ยแล้วแบบดีใจที่แบบอุ๊ยแบบนี่แหละไอดอลของหนูหรือไม่ก็ส่วนใหญ่ก็จะประมาณว่าเออแบบถึงเวลาแล้วที่จะต้องออกมาลุกมาเต้นบ้างแล้วอะไรประมาณอย่างเงี้ยแล้วก็ ส่วนใหญ่มันจะมีกำลังใจอย่างนี้ซะมากกว่าก็เลยไม่ค่อยจะจะมีเรื่องที่แบบท้อ
เอออยากให้พี่จุงลองฝากถึงอย่างสอนหนูหน่อยค่ะว่าเรื่องกับการเล่นโซเชียลอะไรอย่างเงี้ยค่ะเราควรจะโฟกัสที่จุดไหนหรือควรจะมองข้ามที่จุดไหนอะค่ะ
จริงๆแล้วในโซเชียลมันจะคือ บางบางที่ก็เคยเห็นเหมือนกันนะมันจะชอบมีดราม่าในโซเชียลเนาะก็ถ้าเกิดว่าแบบบางทีโซเชียลมันเป็นสิ่งที่เราควบคุมไม่ได้นะบางทีเราเห็นแบบอะไรสิ่งที่แบบคอมเมนต์ที่มันเป็น ที่แบบ อะไรที่เป็นทางลบเราก็ไม่ควรที่จะไปสนใจกับมันน่ะคือแบบมันก็มีอ้าวอันบวกก็มีอ้าวอันบวกแล้วก็ดีใจอันลบเราก็จะเสียใจเหรอมันโอ้ยไปเฉยๆเถอะมันก็แค่แบบแค่แบบอะไรนะเป็นคำพูดหรือว่าเป็นแค่ตัวหนังสือที่เขาพิมพ์ขึ้นมาเฉยๆมันก็มันไม่มี
อ่า
significant อะไร
ก็ให้โฟกัสให้ถูกจุดใช่ไหมคะว่าแบบเออเขาชมชมเราชอบเราเราก็ทำต่อไป
ใช่
ไปโฟกัสที่จุดนั้นดีกว่า
ใช่บางคนเห็นหลายๆคอมเมนต์ที่แบบรู้สึกว่าอุ้ยแบบมันแย่จังเลยอะไรเงี้ยบางทีหลายคนเคยเห็นมาแบบว่าประมาณว่าชมมาร้อยเรื่องแหละแต่มาตำตำหนิอยู่เรื่องเดียวโอ๊ยแม่เจ้าดาว ดาวจะดิ่งดาวไปถึงไหนอะไรเงี้ยโอ้ยอย่าไปคิดโอ้ยโลกนี้อีกยาวไกลหนูเอ้ยแบบไปเลยแบบอีกนานเพราะฉะนั้นเนี่ยมันมีหลายสิ่งหลายอย่างในโลกที่เราแบบจะต้องไปไปดูแลกับมันอย่าไปสนใจไอ้สิ่งที่แบบมันไม่ใช่มันไม่ใช่เกิดประโยชน์สำหรับเรา
ค่ะ อืม
ก็โฟกัสกับสิ่งที่ดีๆกับเราดีกว่า มันเหมือนกับเราหาอาหารที่ดีให้กับเราอะ เรากินเรายังหาอาหารที่ดีให้กับเราเลยใช่ไหมเพราะฉะนั้นความคิดก็เช่นเดียวกันแล้วก็หาอาหารที่ดีใส่กับความคิดของเราดีกว่า
ใช่ เลือกอ่านแต่อะไรที่เป็นพลังบวกให้กับเราเพราะว่าถ้าเราไปอ่านอะไรที่มันลบๆมันก็ทำให้สภาพจิตใจเราแย่ไปด้วย
ใช่ ใช่ถูกเลยค่ะ
ต้อง ซึ่งพี่จุงก็มีการทำงานประจำอยู่ด้วย
อืม
แล้วก็การเต้นนี่เป็นการงานอดิเรก
ใช่ค่ะ
พี่จุง manage เวลายังไงคะในการที่ให้ตัวเองแบบได้ทั้งออกกำลังกายสุขภาพดีแล้วก็ยังทำงานควบคู่ไปด้วยอย่างแบบมีความสุขขนาดนี้
เคยเคยได้ยินไหม เล่นเล่นก็จริงจังทำงานก็จริงจัง <laughs> คือคือเวลาเราทำงานแล้วก็ในช่วงเวลาเราทำงานทำงานแล้วก็จริงจังกับงานนะคะโฟกัสกับสิ่งที่เราทำในงานเราก็เต็มที่กับงานพอเลิกงานปุ๊บเราก็ตัดเลยตัดแล้วก็มาโฟกัสกับสิ่งกิจกรรมข้างนอกของเราเพราะนั้นเนี่ยคือจริงจังทั้งเรื่องงานแล้วก็เรื่องเรื่องเล่นด้วยเพราะเพราะเวลาเราแบ่งแบ่ง
อืม อืม อืม
part ให้มันให้มันแบบตัดขาดกันทั้งสอง part นี่มันจะค่อนข้างที่จะทำอะไรได้ดีแล้วก็แต่ว่าในเวลางานก็คือในเวลางานมันก็มีช่วงเบรกเนาะส่วนใหญ่ <laughs> ส่วนใหญ่ช่วงเบรกตอนกลางวันนะแบบเวลาทานข้าวเสร็จปุ๊บทุกคนแบบหลายคนก็แบบขอพักผ่อนดู YouTube ไถ
เออ
feed อะไรอย่างเงี้ยส่วนพี่ไม่ได้หรอกพอพักกลางวันปุ๊บนะทานข้าวเสร็จมาแกะท่า
อ๋อ ยืนซ้อมเต้นเลยใช่ไหมคะ
ไปแอบเต้น แต่แอบเต้นที่แบบตรงล็อบบี้บ้างไปแอบเต้นที่ตรง <laughs> หลายๆที่บ้างเลย
ซึ่งก็สนุกนะคะมันทำให้เราทำงานไม่เครียดด้วยถูกต้องไหมคะ
ใช่ใช่
พี่พี่จุงคิดว่าการเต้นนะคะสื่ออะไรถึงความเป็นตัวตนของพี่จุงบ้างคะ
มันมันสื่อหลายๆอย่างเพราะว่าการเต้นมันเวลาเราทำที่มันที่มันเราทำแล้วมันมีความสุขแล้วเราก็จะรู้สึกว่าเราได้ปลดปล่อยในสิ่งที่เราที่เรามีความสุขแล้วเราก็จะได้เหมือนกับเผยแผ่ไปแผ่
อืม
แผ่ไปยังคนรอบข้างแล้วคนรอบข้างที่อยู่ด้วยเขาก็จะแบบเออพอเรามีความสุขคนอื่นเขาก็จะมีความสุขตามประมาณเนี้ย
อืม เพราะว่าอย่างคลิปที่พี่จุงโพสต์ออกไปอะค่ะพอตอนที่พี่จุงเต้นพี่จุงมีความสุขเนาะแล้วพอสุดท้ายพอโพสต์ออกไปปุ๊บพอคนมาดูคลิปเขาก็จะมีความสุขตามกับที่พี่จุง่เต้นด้วย
ใช ใช่ใช่ถูกถูกแล้วหลายๆคนที่เห็นจะประมาณว่าอุ้ยฉันอายุเท่านี้ฉันต้องเต้นได้ แล้วบางทีแบบ คนแบบอายุซึ่งแบบประมาณสี่สิบกว่าๆห้าสิบจะจะรู้สึกว่าตัวเองแก่แล้วว่าอุ้ยมันเป็นเรื่องของเด็กๆพอมาเห็นพี่ทำแล้วว่าเอ้ยเออไม่ได้แล้วอะไรอย่างเงี้ยพี่ขนาดพี่ยังทำได้เลยอะไรเงี้ยแล้วก็เขาก็ฉันจะต้องลุกขึ้นมาเต้นบ้างแล้วอะไรเงี้ยหลายๆคนที่แบบยังยังหลบอยู่ที่ข้างนอกอยู่ก็แบบเออก็ออกมาเต้นกันด้วยหลายคนนะแบบอยู่ในเจอในคลิปแบบนั้นอ่ะเขาก็แบบอุ้ยตามมาเต้นที่นี่ด้วยอะไรเงี้ยส่วนใหญ่ก็แบบมามาที่สตูนี้ที่สตูนี้
ก็คือเป็น passion ให้ใครหลาย ๆ คนเป็นกำลังแรงกำลังใจให้ใครหลาย ๆ คนด้วยนะคะ
ใช่
แล้วช่วงนี้สุขภาพแข็งแรงนะคะ ฝุ่นเยอะดูแลตัวเองยังไงคะเนี่ย
จริงจริงช่วงนี้โอ้โหแบบเดินไปทางไหนเนาะแบบเหมือนเมืองในหมอกก็ก็ตอนนี้ก็นี่แหละก็ออกกำลังกายในสตู
อืมเน้นเป็นในสตู
ส่วนใหญ่ใช่เน้นเต้นซะส่วนใหญ่คือแต่ว่าต้องออกไปทำงานบ้างก็ก็มีแบบเจอฝุ่นข้างนอกบ้างแต่เข้าพอเข้ามาในสตูรู้สึกมันมันปลอดฝุ่นละ
อืม พี่จุงมีเคล็ดลับอะไรในการดูแลตัวเองไหมคะ
ส่วนใหญ่นะคะพี่จะคือกินกิน <laughs> อาหารที่เราทานนะคะกินก็ขอให้กินครบทุกหมู่เลยนะคะก็คือแบบกินเนื้อกินผักกินอะไรเงี้ย กินกินไปทุกทุกสิ่งทุกอย่างคือเราอยากกินอะไรก็กินไปเถอะแต่ อย่ากินเยอะ <laughs> คือคืออย่ากินเยอะเท่านั้นเองคือกินให้มันหลากหลายก็อันนี้พี่คิดว่ามันมันโอเคนะคือเราก็แบบ บางทีเรากินอะไรที่ต่อให้มันดีขนาดไหนแต่ถ้าเรากินเยอะไปมันก็มันก็ไม่ดีทั้งนั้นแหละไม่ว่าอะไรก็ตาม
อะไรที่มันเยอะเกินไปมันก็จะเป็นโทษกับเราได้เหมือน่กัน
ใช ใช่บางอย่างเราบอกว่าอุ้ยอันนี้มีประโยชน์นะเราอัดอัดแต่อย่างนั้นอย่างเดียวมันมันก็ไม่มีประโยชน์เหมือนกันก็กลายเป็นโทษได้แล้วก็นอนนอนให้เพียงพอนอนพักผ่อนคือร่างกายเราต้องการพักผ่อนนะคะก็พักผ่อนให้เพียงพอแล้วก็คือถ้าคืออย่านอนดึกเกินไป
อืม
<laughs> คือคือเด็กๆชอบนอนดึกกันเนอะแบบโอ้เป็นนกเค้าแมว
บางทีพอถึงฟ้ามืดปุ๊บมีแรงในการทำอย่างอื่นไม่นอนเลยค่ะแต่เราควรนอนใช่ไหมคะ
<laughs> ตอนสว่างเลยใช่ไหม ใช่นอนนอนนะคะนอน
นอนให้ให้ให้นอนให้เป็นเวลา
นอนให้ ใช่นอนให้เป็นเวลาอย่านอนดึกเกินไปเพราะว่าร่างกายของเราบางทีแบบ คือพอพออะไรหลายๆหลายหลายๆอย่างที่แบบ เรานอนไม่พออย่างเงี้ย
อืม
ภูมิต้านทานเราก็จะลดลงด้วย
แล้วปกติที่มาเต้นอย่างเงี้ยค่ะจะมีวัยเจนเดียวกับพี่จุงเยอะไหมคะ
ก็มีบ้างนะแต่ไม่เยอะก็อาจจะมีคลาสหนึ่งอาจจะคนสองคนอะไรอย่างเงี้ยก็มีบ้างก็คนที่แบบหัวใจยังแบบอยากเต้นอย่างนี้อยู่
อืม
<laughs> ก็ค่อนข้างเยอะเหมือนกันแล้วก็เป็นบางสตูด้วยบางสตูก็จะแบบคนคนวัยทำงานเยอะบางสตูก็จะ
อืม
เด็กๆเลยวัยเรียนวัยวัยเพิ่งจบวัยทำงานต้นๆอะไรอย่างเงี้ยบางสตูก็จะวัยทำงานเยอะๆแล้วอะไรอย่างเงี้ย
อืม ซึ่งก็ถือว่าได้มาพบเพื่อนด้วยนะคะได้มาเจอเพื่อนได้มา enjoy กันในการเต้น
ใช่มัน
ซึ่งจุดเริ่มต้นเลยก็คืออยากออกกำลังกาย
โอ้ยจริงเลยแรกทีเดียวไม่นึกว่าตัวเองจะเต้นเยอะขนาดนี้ก็ออกกำลังกายส่วนใหญ่เวลาเราเข้าฟิตเนสอะไรอย่างนี้เนาะแล้วเขาก็แบบจะไปอะไรบ้างอะไปโยคะไป body combat ไป
อืม
เอ่อเล่นเวทอะไรอย่างเงี้ยส่วนใหญ่จะไปแบบนั้น
พี่จุงช่วยฝากถึงคนทางบ้านหน่อยค่ะสมมติว่าเขาอยากจะลุกขึ้นมาเต้นเนี่ยเริ่มยังไงดีคะ
โอ้ยคนทางบ้านสวัสดีเลยค่ะทุกคน มาเลยนะคะมาเต้นกันเพราะว่าการเต้นเนี่ยคือการออกกำลังกายที่แบบ ได้ทุกส่วนของร่างกายจริงๆเพราะเวลาเราเต้นนะเวลาคือเราจะนึกไม่ออกเลยแหละว่า choreograph แต่ละอันเนี่ยคือแบบเวลาครูเขาดีไซน์ท่าแต่ละท่าเนี่ยมันจะใช้กล้ามเนื้อส่วนไหนเพราะนั้นเนี่ยการเต้นแต่ละครั้งเนี่ยได้ใช้กล้ามเนื้อแทบทุกส่วนเลยแล้วบางทีเราก็นึกไม่ถึงว่าร่างกายของเราจะทำจะทำได้พอเราทำไปสักพักหนึ่งเราจะรู้สึกว่าเฮ้ยร่างกายเรามันมันมันไม่มี
ค่ะ
limit นี่นาเราสามารถที่ทำได้เกิน limit ที่เราที่เราคิดไว้ซะอีก
อืมมันเกี่ยวไหมคะพอเต้นไปปุ๊บร่างกายเราชินพอเราชินปุ๊บมันกลายเป็นว่าเรายิ่งทำได้ขึ้นเรื่อยๆด้วย
ใช่ใช่อันนั้นน่ะถูกเลยเหมือนเมื่อก่อนนะมีหลายครั้งที่พี่แบบตอนนั้นอะเท้าแบบเอ่อขาแพลง อ่าเอ็นฉีกเลยนะขนาดตอนนั้นแบบตกบันไดแล้วก็เอ็นฉีกแล้วก็แบบนึกไม่ถึงว่าตอนนั้นน่ะคือแบบพอตกบันไดได้ยินเสียงกรึ๊กเลยนะเฮ้ยแบบ แบบคือแบบสิ่งแรกที่นึกอะไรรู้ป่ะ ฉันจะเต้นได้ไหมเนี่ย ไม่ได้นึกถึงอย่างไรเลยจะเต้นได้ไหม คือแบบตอนนั้นเข้าเฝือกอยู่สามเดือนเครียดมากแล้วทีนี้ก็ก็แบบทั้งกายภาพทั้งอะไรก็แบบไม่ดีขึ้นก็เลยแบบเอาว่าพอมาลงแบบ
อืม
คือมันพอลงน้ำหนักได้บ้างแล้วก็เลยแบบไม่ได้ละคือต่อให้กายภาพยังไงก็ไม่ดีขึ้นก็เลยลุกขึ้นมาเต้นเลย
อืม
ช่างมันอะไรเงี้ยคือเต้นเท่าๆที่จะวางเท้าได้ตอนนั้นนะก็คือแบบ ก็คือค่อยๆระวังอ่ะค่อยๆเต้นแล้วแบบไม่ไม่ลงเท้าเยอะแล้วปรากฏว่าเต้นไปสักพักอ่ะ ก็ลืมไปเลยว่าเราลงเท้าได้ตั้งแต่เมื่อไหร่เออแบบโอ๊ยแบบ
อยู่ดีๆก็ไม่ไม่เจ็บเลยใช่ไหม
ใช่อยู่ดีๆก็ไม่เจ็บแล้วก็กลับมาเต้นได้เหมือนเดิมอีกอะไรเงี้ย
ซึ่งตอนนี้ก็หายร้อยเปอร์เซ็นต์หรือยังคะ
หายแล้วหายร้อยเปอร์เซ็นต์แล้ว
อืม
แล้วก็ล่าสุดล่าสุดโอ้ยอยากจะบอกทุกคน ไปผ่าตัดมานี่ไงเห็นเห็นร่องรอยพี่อยู่ใช่ไหม
อืม อ๋อเห็นเห็นเห็นค่ะ
ร่องรอยผ่าตัดอ่าเปลี่ยนหมอนรองกระดูก
ค่ะ
หนูตอนผ่าตัดเครียดมากสิ่งแรกที่คิดคือว่าจะเต้นได้ไหมอะไรเงี้ย
เหมือนเดิมเลยเหมือนกัน
พอพอผ่านมาแค่ ผ่าตัดมาแค่สามอาทิตย์ตอนนั้นก็เริ่มมาเต้นเบาๆแล้วหมอบอกว่าสามเดือนก่อนนะคุณ <laughs> แล้วก็แบบสามอาทิตย์แล้วก็แบบแอบมาเต้น
สามอาทิตย์ก็จะแย่แล้วหมอ
ใช่ ใช่แล้วปรากฏว่าผ่านไปสามเดือนตามที่หมอบอกไว้แหละเราก็กลับมาเต้นได้เหมือนเดิมโอ้ยแบบ Amazing มากเลยคือแบบต้องขอบคุณคุณหมอนะคะคุณหมอ
อืม
ช่วยชีวิตคือนึกว่าจะเต้นไม่ได้แล้วปรากฏว่าคือหลังจากผ่าตัดเราเราก็ยังใช้ชีวิตยังยังสามารถที่จะเต้นได้อยู่
อืม ซึ่งถ้าดูอย่างนี้นะคะพี่จุงได้มีการผ่าตัดได้มีการบาดเจ็บมาแล้วแต่เห็นอย่างนี้คือยังแข็งแรงมากๆอยู่เลยค่ะ เริ่มท่าเริ่มต้นนะคะควรจะเริ่มจากการวอร์มยังไงดีเพื่อให้แบบว่า มีแบบได้ออกกำลังกายเล็กๆน้อยๆอยู่ที่บ้านนะคะ
ที่ถ้าเกิดว่าใครอยากจะออกกำลังกายที่บ้านนะคะ คือเวลาเวลาเราเต้นอย่างอย่างที่พี่เต้นอย่างนี้มันค่อนข้างที่แบบใช้ใช้ใช้กำลังเยอะใช้กล้ามเนื้อเยอะ เพราะฉะนั้นน่ะถ้าเกิดว่าใครอยากจะเต้นอย่างนี้เนี่ยขอขอให้แบบวอร์มก่อนนะคะ การวอร์มจะช่วยให้ร่างกายเรายืดแล้วก็กล้ามเนื้อไม่บาดเจ็บ แต่ว่า อยากจะบอกว่าการวอร์มเนี่ยคือหลายคนคงเห็นเล่นโยคะเนาะการเล่นโยคะคือแบบการยืดกล้ามเนื้อที่ดีที่สุดเลยนะลองไปลองไปยืดกล้ามเนื้อแบบโยคะดูแล้วจะได้แบบยืดกล้ามเนื้อได้เยอะมาก แล้วก็ก่อนก่อนเต้นก็วอร์มก่อนนะคะวอร์มทุกครั้งเพราะว่าเวลาพี่เข้าคลาสเต้นอย่างนี้เหมือนกันครูเขาจะพาวอร์มประมาณสักห้านาทีหรือมากกว่านั้นประมาณเนี้ยวอร์มแบบเหยียดยืดสุดๆยิ่งยิ่งตอนไหนที่แบบใช้ร่างกายใช้กล้ามเนื้อแบบกระชากแรงๆอะไรอย่างนี้นะก็ครูเขายิ่งพาวอร์มเยอะ บางครั้งก็เคยแบบบาดเจ็บจากการเต้นอย่างนี้เหมือนกันเพราะว่าวอร์มน้อยก็มีนะเพราะนั้นเนี่ยก็คือ
อืม
เล่นเสร็จก็ต้องวอร์มอีกต้องยืดกล้ามเนื้ออีกเหมือนกันก็พวก cool down อะไรต่างๆแล้วก็แบบมายืดกล้ามเนื้อต่ออะไรเงี้ยจะได้ไม่เป็นตะคริว
สุดท้ายนี้นะคะอยากให้พี่จุงฝากอะไรถึงคนทางบ้านค่ะสำหรับคนที่อยากจะออกมาทำตามความฝันหรือว่าออกมาทำในสิ่งที่ตัวเองชอบทางด้านที่อยากจะออกมาเต้นตามพี่จุงหรือว่าในด้านอื่นๆด้วยค่ะ
ค่ะอยากจะบอกทุกคนว่า อย่าคิดว่าตัวเองอ่ะมี limit ว่าจะทำอะไรไม่ได้นะคะทุกอย่างแบบทุกคนไม่มี limit คืออยากทำอะไรให้รีบทำเลยนะคะเวลาเราเราไม่ค่อยเยอะสักเท่าไหร่บางทีเรานึกว่าเราจะแบบเออเดี๋ยวเดี๋ยวค่อยไอ้นี่เสร็จก่อนลูกเรียนจบก่อนแล้วค่อยไปทำเราลูกแต่งงานก่อนลูกมีหลานก่อนอะไรอย่างเงี้ยมันจะรอกันมันไม่มีไม่ต้องรอหรอกค่ะคืออยากปุ๊บทำเลยพอนึกขึ้นได้ปุ๊บทำเลยทำในสิ่งที่ตัวเองต้องการนั่นแหละตรงนั้นแหละเราจะทำให้ให้มันตอบโจทย์เราด้วยแล้วเราจะทำให้เรามีความสุขกับชีวิตประจำวันของเราด้วยนะคะ
เพราะว่าเวลาเนี่ยเดินเดินหน้าเดินตามเราไปตลอดนะคะเพราะฉะนั้นอยากจะทำอะไรเนี่ยให้รีบลุกขึ้นมาทำดีกว่าค่ะเพราะว่าถ้าเกิดว่าไม่ได้ลุกขึ้นมาทำเนี่ยถ้าเราพลาดหรือว่าอยากจะทำมันอาจจะสายไปแล้วใช่ไหมคะ
ใช่ใช่ถูกเพราะว่าบางทีเรามาคิดทีหลังว่าโอ๊ยตอนนั้นเราน่าจะทำตอนนี้เราน่าจะทำ ถึงแม้ว่าตอนนี้นะคะแบบ ของเราคืออย่าไปคิดว่ามันจะเริ่มทำมันสายไปแล้วอะไรเงี้ยชีวิตเริ่มใหม่ได้ทุกวันนะคะเราเริ่มต้นใหม่ได้ทุกวันเพราะฉะนั้นวันนี้ก็ไม่สายนะคะก็ทำวันนี้เลย
ค่ะก็สำหรับวันนี้นะคะก็ขอบคุณพี่จุงมากๆเลยนะคะที่มาให้ข้อคิดดีๆแล้วก็มาให้กับแรงบันดาลใจให้กับพวกหนูแล้วก็ผู้ชมทางบ้านด้วยนี่แหละค่ะคือบุคคลตัวอย่างเลยนะคะสำหรับที่ว่าอายุเป็นเพียงแค่ตัวเลขจริงๆค่ะขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ
ขอบคุณ สวัสดีค่ะ